สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงการเคลื่อนตัวนะของตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมกันบ้างนะครับ ว่ามีการเคลื่อนไหวยังไงนะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะครับก่อนจะไปเริ่มต้นนั้นเนี่ยผมขอฝากอีกช่องหนึ่งนะช่องใหม่นะครับลงทุนบอยสองโลกนะช่องที่ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารนะครับ ภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมเกี่ยวกับจีนรัสเซียสหรัฐอเมริกายุโรปหรือแม้ตะวันออกหรือแม้แต่ตะวันออกกลางนะครับ เพื่อที่จะมาแชร์เพื่อนๆเป็นอีกเนื้อหาหนึ่งนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ส่งผลกระทบนะครับมาที่ ตลาดคริปโตนะตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ด้วยนะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่มาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัวคริปโตนะ Bitcoin แล้วก็ Altcoin ส่วนใหญ่ก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ Bitcoin พี่ใหญ่อย่าง Bitcoin เองก็ย่อตัวต่ำลงมาที่ระดับประมาณสัก เก้าหมื่นสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ บี ที ซี นะครับหลักๆสาเหตุนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นข่าวนั้นในเรื่องของ โดนัลด์ทรัมป์นะครับที่มีการจะ ขึ้นภาษีนะครับกับประเทศในยุโรปนะถ้ามีการ ขัดขวางนะครับเรื่องของการ เข้ายึดนะที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการกรีนแลนด์นะมาเป็นส่วนหนึ่งของทางสหรัฐอเมริกานะครับถ้าทำให้นะตัว Bitcoin เองก็ร่วงต่ำลงมานะประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับยังรักษา แนวต้านเอ่อแนวรับนะตรงนี้ที่สำคัญตรงนี้ได้อยู่นะครับผมคิดว่ามีโอกาสนะที่จะวิ่งต่ำลงมาที่ระดับประมาณสัก เก้าหมื่น ได้อยู่นะครับ ทีนี้พอถึงเลเวลนี้เนี่ยค่อยมาลุ้นกันนะว่าจะหลุดตรงนี้ลงไปอีกหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าที่ผ่านมานับตั้งแต่เดือน พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยแนวรับตรงนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับลงมา test ตรงนี้นะครับก็วิ่งขึ้นไปนะทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะว่ามีแรงส่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับในข่าวของโดนัลด์ทรัมป์เองนะที่มีข่าวว่าจะขึ้นนะครับดอกเบี้ยนะครับทางฝั่งยุโรปเองนั้นเนี่ยหุ้นทางฝั่งยุโรปก็วันนี้เปิดตัวมานะอย่าง เด็กซ์ เด็กซ์ เองนะของเยอรมนีนั้นเนี่ยเปิดมาก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ กับสัปดาห์ที่แล้วนะย่อตัวต่ำลงมานะหุ้น เด็กซ์ นะครับ หุ้นอย่างตัวของ ยู เค ของอังกฤษเองนะสหราชอาณาจักรเนี่ยก็วันนี้ก็เป็นแท่งแดงนะครับ ของฝรั่งเศสเองก็เปิดตลาดมาวันนี้ก็เรียกว่าต่ำนะกว่าการปิดตลาดที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในส่วนของหุ้นสหรัฐอเมริกาเองวันนี้หุ้นสหรัฐอเมริกาไม่ได้เปิดเทรดนะ รู้สึกจะเป็นวันหยุดของเขานะครับ ดาวแต่ว่าล่าสุดดาวโจนส์ก็ย่อตัวนะต่ำลงมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะ เอส พี ห้าร้อย ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ตัว NASDAQ ก็ย่อตัวต่ำลงมาปิดตลาดนะย่อตัวต่ำลงมานะครับมีตัวหนึ่งที่พุ่งขึ้นอยู่ตอนนี้ก็คือทองคำนะครับยังทำจุดสูงสุดอย่างต่อเนื่องนะวันนี้พุ่งขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Silver นะตัวเงินเองก็วันนี้ก็พุ่งขึ้นมาประมาณสัก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Bitcoin และ Crypto นั้นเนี่ยยังอยู่ในเลเวลที่ ทรงๆตัวอยู่นะแต่ pattern โดยรวมของ Bitcoin เองก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับยังไม่หลุดที่แนวรับตรงนี้นะและถ้าเทียบนะผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin ในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับซึ่งเป็นปีเลือกตั้งกลางเทอมนะของทางสหรัฐอเมริกาถ้าเทียบนะกับปีในเลือกเลือกตั้งกลางเทอมอื่นๆในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยอย่างปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันสิบแปด นะครับและก็ปี สองพันสิบสี่ นะก็ค่อนข้างที่จะโดยรวมแล้วเนี่ย trend line เหมือนจะคล้ายๆกับปี สองพันสิบสี่ เหมือนกันนะครับในปี สองพันยี่สิบหก นี้ที่เป็นปีเลือกตั้งกลางเทอมนะของสหรัฐอเมริกานะครับแต่โดยเฉลี่ยก็ยังดีกว่าในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะซึ่งถ้าเกิดจะเปรียบเทียบนะกับค่าเฉลี่ยนะครับของปีที่เป็นปีเลือกตั้งกลางเทอมกับปี สองพันยี่สิบหก นั้นนี้นั่นเนี่ยปี สองพันยี่สิบหก ก็ค่อนข้างที่จะยังรักษาคงเลเวลไว้ได้ดีนะกว่าค่าเฉลี่ยนะผลตอบแทนของ Bitcoin ในปีที่เป็นปีเลือกตั้งกลางเทอมนะครับและถ้าเกิดเราดูตัวเทียบนะกับปีหลังที่ปีที่เป็นปี bear market นั้นเนี่ยสังเกตว่าเส้นสีชมพูนั่นก็คือผลตอบแทนของตัว Bitcoin ใน cycle นี้เนี่ยยังทำผลงานนะได้ดีนะครับกว่าใน bear market ที่มันผ่านมานะครับแต่ส่วนตัวผมเองนั้นเนี่ยก็มองว่าของตัวกราฟของตัว Bitcoin เนี่ยควรจะเทียบนะกับในปี สองพันสิบเก้า มากกว่านะเพราะเป็นปีที่เฟดนั้นเนี่ยมีการหยุดทำ คิว ที เหมือนกันนะครับและมีการที่จะอยู่ในช่วงที่จะลดดอกเบี้ยเช่นกันนะครับดังนั้นเส้นสีแดงก็คือ cycle นี้นะเป็น bear market หลังเฟดหยุดทำ คิว ที นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีเทรนด์นะครับที่ค่อนข้างที่จะทิศทางค่อนข้างที่จะคล้ายกับในปี สองพันสิบเก้า อยู่นะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเราอาจจะอยู่ในจุดต่ำสุดนะตัว Bitcoin ในช่วงประมาณกลางๆปีเลยนะครับซึ่งก็ต้องลุ้นกันว่าจุดต่ำสุดจะเป็นยังไงนะจะลงมา test ที่แนวรับตรงนี้หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งที่สำคัญนะที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับแต่ทุกครั้งในอดีตที่ผ่านมาถ้า Bitcoin หลุดเส้น ยี่สิบ weekly moving average และเส้นเอ่อห้าสิบ weekly moving average แล้วแล้วนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะก็จะลงมา test ที่จุดต่ำสุดคือเส้น สองร้อย week เอส เอ็ม เอ นะเส้นสีขาวตรงนี้เลยนะครับซึ่งที่เส้นนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นแปดพัน นะแต่ว่าถ้าเหมือนกันในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็อาจจะมา test ที่แนวรับนะจริงๆในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยไม่ไม่ได้หลุดนะลงมาถึงเส้น สองร้อย weekly moving average นะครับก็อยู่ที่ test test แถวแถวเส้นสีเหลืองเนี่ยเส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นะครับก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะนี่ก็คือเส้นเอ่อตัวเอ่อ อาร์ โอ ไอ นะของตัว Bitcoin ถ้าเทียบนะกับในปี สองพันสิบเก้า นะครับส่วน Bitcoin นะถ้าตัว altcoin ตัวอื่นนะครับตัว XRP เองนะวันนี้เองก็ ร่วงต่ำลงมานะครับ ลงมา test นะที่ แนวรับนะประมาณสัก หนึ่งจุดแปด เหรียญนะครับ ก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะทุกครั้งที่ลงมา test ลงมาที่ประมาณโซนๆนี้เนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ก็เรียกว่าหลุดหน้าที่แนวรับตรงนี้มานั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ แล้วก็วิ่งอยู่ที่ channel ตรงนี้นะสำหรับตัว XRP นะครับ ตัวเอ่อ Ethereum เองนะก็ยังวิ่งนะอยู่ที่แนวรับแล้วก็แนวต้านตรงนี้อยู่นะครับ อยู่ใน channel ตรงนี้อยู่นะเป็นแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ประมาณสัก สามพันสามร้อย นะครับ ETH เองก็อยู่ที่ประมาณสัก สามพันสองร้อย เหรียญอยู่นะตอนนี้ โซน่าเองนะร่วงต่ำลงมานะครับที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ แนวรับสำคัญอีกแนวหนึ่งนั่นเนี่ยก็คือประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะต้องลุ้นกันว่าจะลงมา test นะครับที่ถึงตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับที่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนั่นก็เป็นอีกแนวรับสำคัญนะครับที่ส่วนใหญ่ถ้าลงมาถึงจุดนี้เลยนั่นเนี่ยก็จะเห็นว่าเด้งกลับขึ้นไปได้นะ สำหรับตัวโซโลนานะครับ <coughs> ADA เองก็เรียกว่าหลุด มีแรงซื้อกลับนะครับที่แนวรับสำคัญเส้น trend line สีเหลืองตรงนี้นะครับ หลุดตรงนี้ลงมาแล้วก็มีไส้เทียนนะหลุดขึ้นไปนะครับก็สังเกตว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะที่มีแรงซื้อกลับนะที่ตรงนี้นะครับ ตัวเหรียญอื่นๆนะ บี เอ็น บี เองนะครับ ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะสำหรับตัว บี เอ็น บี นะครับหลุดที่ประมาณแนวรับสำคัญที่ประมาณสักร้อยเอ่อเก้าร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ ก็หลุดตรงนี้แล้วก็มีแรงรูดซื้อกลับขึ้นไปด้วยนะสำหรับตัว บี เอ็น บี Dogecoin นะอยู่ที่ประมาณสักสิบสองเซนนะครับ มีแนวรับสำคัญนะที่ประมาณสัก สิบสามเหรียญนะครับเออสิบสามเซนนะหลุดตรงนี้ไปเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะ <coughs> โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่มาแชร์เพื่อนฟังนะครับผลตอบแทนของตัว Bitcoin จนถึงตอนนี้ของเดือนพฤศจิกาเออของเดือนมกราคมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ โอ ไอ นะตั้งเทียบมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ ในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นสามเดือนที่ติดลบติดต่อกันนะครับ ตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะถ้า ในถ้า ครั้งมกรานี้ติดลบนั่นเนี่ยก็คงจะเป็นสี่เดือนนะที่ติดลบติดต่อกันนะครับ <coughs> โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่มาแชร์เพื่อนฟังนะครับสำหรับค่า Fear and Greed Index นะอยู่ที่ สี่สิบเก้า อยู่กลางอยู่ตลาดยังมีความรู้สึกกลางๆอยู่นะครับไม่ได้กลัวและก็ไม่ได้กล้าจนเกินไปนะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนบอยสองโลกไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารภาพใหญ่ที่เกิดขึ้นในโลกนะครับและ จะมีผลกระทบแน่นอนมาถึงตัวตลาดคริปโตนะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่มีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไง คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ